คนวันเสาร์ได้ไพ่ไฮโรแฟนต์ได้ไพ่สังฆราช ไพ่สังฆราชในคำทำนายในเรื่องของการงานเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยสังฆราชเป็นไพ่ที่เกี่ยวข้องกับคำว่าผู้ใหญ่อุปถัมภ์ และไม่ว่าคุณจะอยู่ในองค์กรไหนก็ตามการเปลี่ยนแปลงอะไรเนี่ยคุณจะมีผู้ใหญ่เป็นที่รักของคุณ นะครับต้องใช้คำว่า เขาอุปถัมภ์คุณรักคุณเอ็นดูคุณถูกชะตากับคุณ แล้วก็ไพ่ใบนี้เขาบอกว่าให้เข้าใจเรื่องสัจธรรมด้วยในเรื่องของทางการงาน ไม่มีอะไรที่เราจะอยู่กับสิ่งที่อยู่ ยาวนาน นะครับนอกจากคุณตั้งใจแค่ว่าคุณอยู่ถึงเกษียณแล้วคุณก็จะไม่ทำแล้ว นะไพ่ใบนี้ส่วนใหญ่เป็นไพ่ที่โชคดีเรื่องเจ้านายเป็นอุปถัมภ์ ในทางการงานนะครับ เจ้านายถ้าเป็นทางธุรกิจการค้าเขาเรียกว่าลูกค้าคือราชา ถ้างานประจำก็คือระดับผู้บริหารนะครับ support คุณถ้าเป็นเรื่องของการเงินแปลว่า โชคลาภอันประเสริฐที่มนุษย์ต้องการคือหมดหนี้หมดสิน แล้วก็แถมมาว่าโชคลาภอันประเสริฐคือไม่มีการเจ็บไข้ได้ป่วยไม่มีโรคประจำตัว นะครับนี่คือเรื่องของการเงินของคุณนะครับที่ว่าไม่ต้องเสียเงินเรื่องรักษาพยาบาลไม่มีหนี้มีสินนะครับความหมายคือถ้ามีจะหมดไงฮะ ในเรื่องของความรัก สังฆราชแปลว่าความดี ความรักของคุณกำลังอยู่ในช่วงใช้สติปัญญาใช้เหตุผลเลือกความดีมากกว่าความรักเป็นที่ตั้งก่อนที่ผ่านมาถ้าคุณเลือกหัวใจหรือความรักเป็นที่ตั้งแล้วคุณผิดหวังคุณต้องยอมรับความเป็นจริงว่าสังฆราชคือสัจธรรม แต่ถ้าคุณเลือกความดีมาก่อนความรักคุณจะมีความสุขอยู่กันจนแก่เฒ่าถึงขั้น เวลา ออกจากบ้านช่วงแก่ชราถ้าคุณดูโฆษณาโฆษณาหนึ่ง คุณตาจะใส่รองเท้าให้คุณยาย เราเห็นโฆษณานี้เราจะเห็นรอยยิ้มมากมีความสุขมากนะครับ
ทุกคนอย่าลืมนะคะ ตอนนี้ดวงD มีช่อง YouTube และ TikTok แล้ว ฝากทุกคนกด Subscribe และกด Follow กันด้วยนะคะ